สวัสดีครับทุกคนวันนี้ PSU Broadcast นะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับมวนเพชฌฆาตนะว่ามันโยพันพือระวังนั่นก็ขึ้นโคกขึ้นควนกันก่อน สวัสดีครับคุณลุงนี่ แล้วก็เราก็บอกพี่ตากล้องว่าพี่หนูอยากเห็นมากเลยว่ามวงเพชฌฆาตมันอยู่พันพือแล้วก็แคบเดินแคบเดิน ระวังเดินเราก็เจอกับมะนาวโลกยักษ์ ถึงไปเจอกับมะม่วงเฮามะนาวโหเปรี้ยวปากเขาไปลาวพี่เยอะยิว ถึงก็คืนเราก็เดินขึ้นไปหาอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ และนี่ก็คือเรือนปฏิบัติการเนี่ยเราถึงกันแล้วเราได้เห็นน้องเพชฌฆาตกันแล้วทุกคน นี่อาจารย์เขาเปิดเข้าไปในห้องไปแล้วว่าเขาทำอะไรกันบ้างนี่นี่นี่ทุกคนแล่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 ภายในห้องปฏิบัติการก็จะมีทำแมลงแล้วก็นอนบอกเลยว่าเยอะมากทุกคนโดยความที่ข้องใจว่าที่ฉันมันคืออะไรทุกคนมันก็คือนอนเราก็อยากเป็นเด็กตัวเอียดเราก็กลัวนอนนะพี่แล้งกันมาสักพักแล้วทุกคนเราก็พาทุกคนเนี่ยมาแล่ตัวเพชฌฆาตนี่และทุกคน ตอนนี้น้องยังเป็นตัวเอียดเอียดตัวเท่าแตดอยู่เลยทุกคนนี่ก็คือมวนเพชฌฆาตเบบีนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็สงสัยว่าเฮ้มวนเพชฌฆาตแล้วมันทำอะไรได้มั่งล่ะน้อง หลักๆเลยนะครับมวนเพชฌฆาตเนี่ยหรือว่าเรียกอีกอย่างนึงก็คือแมลงตัวห้ำก็จะทำหน้าที่ป้องกันแล้วก็กำจัดแมลงศัตรูพืชนั่นเองทุกคนง่ายๆเลย และนี่ก็คือสินค้าจากหน่วยผลิตมวลเพชฌฆาตคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั่นเองทุกคน สินค้าคุณภาพดีๆ แบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วพี่น้องเฮ้อถ้าใครอยากได้ inbox ข้อความกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้ ก่อนรอบเห็นเรียนตอนใหญ่เราว่าอยากเรียนพี่เออ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะครับมีความรู้และมีสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย